ครับก็เช่นเคย ครับมาพบพ้อกับบ่าวเกษตรอีสานอินดี้ครับผม บ่าวโรจน์ เจ้าเดิมเจ้าเก่าครับ วันนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มครับ 5 ทุ่ม มื้อนี้ก็พาคุณปู่ ต้องบอกว่าคุณปู่เลยนะครับ เพราะว่าว่าวสองห้องลำนี้เนี่ยนะครับ เห็นเหลี่ยมๆ นั่นหางนะครับ โตหางนะครับ เหลี่ยมๆ นะครับ ขนาด 2 เมตรครับผม ต้องบอกว่าคุณปู่เลยครับ เพราะว่าว่าวอยู่สองห้องดวงนี้นะครับ อยู่กับบ่าวโรจน์เป็นเวลา 3 ปีแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นคุณปู่ครับผม เพราะว่าเป็นรุ่นแรกครับที่เก็บสะสมมาไว้ครับ เพราะว่าดวงอื่นบ่ได้เก็บสะสมนะครับเนาะ ดวงที่สองก็คือเป็นจุฬาใหญ่ จุฬา 2 เมตร ต้องบอกว่ามีระดับคุณปู่ครับ เป็นคุณปู่ครับผม มื้อนี้พามายืดเส้นยืดสาย หลังจากทั้งฤดูกาลครับผม บอกว่าคุณปู่ได้ขึ้นตั้งแต่แรกๆ ของฤดูกาลของปีนี้ครับเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็ให้รุ่นน้องรุ่นหลานลำใหม่ที่เฮ็ดใหม่นะครับเนาะ ขึ้นเล่นลมกัน แต่ว่าปีนี้ก็ขึ้นอยู่ประมาณ 4-5 เที่ยครับ โดยเฉพาะมื้อไหนลมแฮงๆ ครับ ดันๆ รุ่นใหม่ๆ อาจสิบ่มั่นอกมั่นใจเท่ารุ่นนี้ครับ รุ่นเก่าๆ หน่อย รุ่นคุณปู่เนี่ยครับ ยังเก๋าครับผม เบิ่งว่ามื้อนี้สิเหนียวฮอดมื้ออื่นเช้าบ่ครับ ฟังเสียงสนูเยินๆ ครับ เยินๆ ใหญ่ๆ ครับ ใบพลาสติกสีดำ เป็นใบขนาด 17 มิลนะครับเนาะ ส่วนความยาวเนี่ยบ่ต้องห่วงครับผม เกิน 120 แน่นอน เพราะว่าวโรจน์ครับ กันตามพื้นฐาน ขนาด 2 เมตรแล้วต้องมี 125 เซนขึ้นนะครับเนาะ กับใบ 17 มิลใหญ่ๆ ครับ ตอนแล่นตอนแรกมันก็หาคนจับกล้องให้บ่มีนะครับเนาะ เพราะว่าวโรจน์ตั้งแล่นผู้เดียวครับผม นี่ครับ เสาปล่อยยาน ตั้งไว้ครับมันบ่มีคนเบิ่งกล้องครับก็เลยต้อง เอาขึ้นปลูกเรียบร้อยแล้วจึงค่อย มาถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวตอนเช้าเฮาไปเบิ่งตอนเก็บลงเก็บอีกรอบนึงครับผม กับเจ้าคุณปู่ ให้พี่น้องฟังเสียงสนู ลั่นๆกันครับ ครับเป็นยังไงครับผมกับเสียงสนูลั่นๆครับผม เสียงแบบหนุ่มๆหูฟังกลางคืนครับบ่รำคาญ ฟังและม่วนนอนหลับสบายตื่นขึ้นมาก็อยากฟังก็ฟังได้ครับบ่กวนหูชาวบ้านเนาะครับเนาะ นี่คือเจ้าคุณปู่ครับผมเห็นไหมครับหางระยิบระยับ นี่คือหางนะครับผมเป็นหางสะท้อนแสงครับผม สวยงามครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นเช้า เบิ่งกันอีกรอบนึงครับผม เอาคุณปู่ขึ้นไปครับ ก็เลยหาหมู่ขึ้นเลย ครับเอาเวียดนามหน่อยเอา อินโดหน่อยขึ้นเพื่อนครับ อินโด150พอดีกาวมาทันครับผมกาวมาทันก็เลย ติดกาวเสร็จก็ใส่เลยครับลมอ่อน ลมอ่อนหลั่นนะครับ ครับบางคนปูกับสายเฮือน ครับคุณปูกับสายเฮือน นะครับ แต่ละดวงมิดซีรีเลยครับ คุณปูกับพ่องงำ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 นั่นแหละ บ่รู้ว่าเป็นน้ำหัวสนู เริ่มโยดหรือว่า เข้าเนาะครับเนาะเข้ารถหรือเปล่า พอบ่ได้ล็อกนะครับผม แต่ว่าอินโดน้อยนี่ ขึ้นก้อนหมูลงที่หลังครับขึ้นก้อนลงที่หลังเลยครับนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งสองห้องนั้นครับโอ้ยครับจะมันปล่อยเขาปล่อยเนี่ยปล่อยเอา อหย่างวะ หาบ่เห็นเลย ปล่อยเขาปล่อยแนวโพด อันนี้ก็อยู่ประมาณ100 200เนี่ยครับประมาณ100กว่าเมตรหรือ200เมตรเนี่ยแหละ ครับตั้ง ดวงใหญ่ก็อยู่ประมาณ200อยู่แต่ว่าดวงน้อยน่าจะอยู่ประมาณ150ได้บางครับมันลมอ่อน ลมอ่อนหันเลย คือลมอ่อนนะครับก็ลมอ่อนลมอ่อนหมุนครับ ถ้าลมแห้งเนี่ยนิ่งเป็นนิ่งครับ เดี๋ยวจะคนปูลงก่อนครับ นะครับย้อนเสือกบัวบัดครับ ย้อนไว้แค่ ประมาณ ไม่น่าจะเกิน200หรอกมั้ง บ่เกิน200ครับเพราะว่า เล่นอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วครับ ผ่าเกิดขึ้นพ่อพาแล้ว <laughs> ครับเดี๋ยวแก้วเอากันไป โอ้ ลมอ่อนครับลมอ่อน อันนี้ว่าวก็ถือว่าวจะเป็นว่าวอยู่ซื่อๆเลยหรอมั้งครับว่าวเป็นว่าวค้างลมจังได๋พวกนี้ พอย้อนเสือกบ่หลาย ย่ำเสาลมบ่แห้งครับ นี่ครับเสือก ว่าว2 เมตรนะครับเนี่ย คือแบบ อ่อนไปเลยนะครับ ไปเอาลงก่อนพี่น้อง เกิดปัญหาอีหลีครับผมเกิดปัญหาอีหลี นี่ครับปัญหาครับผม เข้าสนูสวยงามครับ เข้าสนูขี่เทียนครับผมน้ำตาเทียน สวยงามครับแต่ว่านี่ครับ เบิ่งสภาพครับเบิ่งสภาพ นี่ครับ นี่แหละเป็นยังครับสนูคือประดัง ยางบักตอยบิดเบี้ยวครับผมเนี่ยครับ มันจะไปหมุนได้ยังไงครับเนี่ย ครับ นี่ครับเป็นยังผมคือใส่พยายามใส่เดี๋ยวนี้ใส่เป็นกาวยางครับผม เพราะว่าเฮาบ่มีหัวหวายนะครับบ่มีหัวไม้ไผ่ บ่มีหัวไม้นะครับ นี่ครับเบิ่งจากเข้าในนี่ เฮาเฮ็ดง่ายๆหนาๆแล้วเฮาก็สามารถลงกาวเทียนได้นะครับที่ผมเอาเฮ็ดเป็นในกาว เป็นหัวยางบักตอยเนี่ยคือ <coughs> เวลาเข้าในขาดนะครับมันสิ เฮาแกะง่ายนะครับผม แต่อันนี้มันเกิดปัญหาครับนี่ครับ จริงๆก็เฮ็ดจังซี่ทุกปีแหละครับแต่ว่าจริงๆว่าเราสิเอาเป็น ฟักไม้ครับฟักหลอกของไอ้ <coughs> ม่อนไหมครับเอามาพันแต่นี่ว่ามีครับก็เลยเอาเป็นเนี่ยครับข้อสนูที่มันขาดแล้วครับ ไม้สนูที่ขาดแล้วนะเฮามาพันมาสิครับมันก็เลยบ่อยู่ คุณทำหางครับ <laughs> หางหมกยางยาวเลยผมพี่น้องคุณ ผ่าอยู่ต้องโกบท่าน ไป เดี๋ยวกู เก็บเชือกเส้นนี้แล้วก็สิไปเอาอินโดหน่อยลงครับ ครับเอาดวงใหญ่ลงแล้วที่นี่ไปเอาดวงหน่อยลงครับที่นี่ ไปเอาอินโดหน่อย <laughs> อินโดหน่อยลงกันที่นี่ ก็ตอนแรกเอาอินโดหน่อยขึ้นก้อนครับขึ้นก้อนเพื่อที่จะว่าเช็คลมนะครับว่าลมมันเป็นยังไงนะครับเนาะ ว่าได้เช็คลมว่า <coughs> ลม พอเสียวว่าวไงขึ้นบ่ นะครับเนาะ แล้วที่นี่ก็เลยว่าสิฟังสนุว่าวไง ว่าวน้อยขึ้นแล้วก็ขี้คร้านเอาลงนะครับได้ยินเสียงสนุแล้วก็เลยปล่อยไว้ทั้งสองลำเลย ก็ผูกจ้องๆกันไว้นี่นะครับ ปู่กับหลานคือสิว่า <laughs> ทะเลาะกันต้องเถียงกันซื่อๆคือสิว่าก่อกันบ่เกี่ยวกันนะครับก็เลยคิดว่าจังซั่นล่ะก็เลย ผูกไว้นำกันเลย เชือกครับ <laughs> เชือกเหลือบักหลายเลยครับ เมื่อว่านี่แล้วผมว่าโอ้ยมึงครับ ขึ้นไปของทั้งงาใหม่ <laughs> ว่ามีหม่องสิผูก แต่ปานนั้นก็ยังผูกไว้นำกันอยู่ เดี๋ยวผมขอปลดเชือกแป๊บหนึ่งนะครับนะ ปลดกันสดๆเลยจังซี่ละ โอ้ยของ เอ้ยหุ่นของงาใหม่ยิ่งเทิงมัน ขึ้นสั้นขนาดที่ครับน้อยๆเอ้ยมึงเนี่ยเป็นครับมึงเชือกขึ้น ลมอ่อนครับมึง <laughs> ลมอ่อนใส่ตะก้อยกอกันอะไรครับ ครับคุณปู่ คุณปู่เอาไปไว้แล้ว เอาไปเก็บไว้ใกล้คุณปู่เหรอครับ สองห้องลำนั้นเนี่ย ก็ถ้าจำบ่ผิดน่าจะ3 ปีนะครับ ปีนี้นะเป็นปีที่3แล้ว ฤดูกาลหน้าปีที่4แล้วครับ <coughs> เล่นกันยาวๆครับว่าวแต่ละดวง คือมันก็เป็นลูกรักเบิดแหละครับผมเป็นลูกรักเพราะว่าเฮาเฮ็ด แต่ละอันมันก็มีเนาะครับ นะครับ ตอนเช้า โอ้พระกเทศน์พ่อฟ้าแล้วที่นี่ก็เจ้าเฮ็ดบุญครับ เฮ็ดบุญแจกข้าว แต่ว่าดงน้อยเนี่ย หัวสนูเขาจะเป็นยางเป็นกาวยางนะครับผมเอากาวยางยิงเลยยิงแล้วก็ล่อ เอามือจุ่มน้ำแล้วก็ล่อ เป็นกาวยางนะครับเนาะก็ดีครับอยู่ นะครับ เสียงบ่มีขาดนะครับคือ เรื่องเข้าสนูเนี่ยเขาก็เอาอยู่แล้วนะครับเข้าสนูเนี่ยเขาเอาเป็นแบบ เขาเอิ้นว่า <coughs> คือสำเร็จแล้วนะครับ อย่างน้อยต้องมี คำท่าหาวๆก็ครับกับ 2-3 มือครับบ่สั่นกับมุมขึ้นแน่นอนครับ บ่มีขาดกลางคันแน่นอน เข้าสนู อย่างน้อยก็ต้องได้ขึ้นหนึ่งแหละครับ แต่กระดาลมบ่ได้แห้งยังหมักไหม้บ่ได้หาวยังหมักไหม้ก็ เป็นอาทิตย์ครับผมเข้าหนึ่ง เดี๋ยวสู้ไหมมึง ว่าวน้อย ไอ้ครับ อินโดน้อยกับสนูลั่นๆครับผม ลั่นยันเช้าเลยวันนี้ครับ อ่ะพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง เอาลงก่อน <laughs> เพราะว่าต้องเป่าไป ขายของกันครับครับคุณปูยืนถ่ายอยู่ ไปเดี๋ยวลงก่อนครับแป๊บเดียว อินโดน้อย 150 ครับผม สวยๆ ครับผม โอ้ย ว่าวตรงนี้สิเป็นลูกรัก คันถ้ามอดบ่กิน ปลวกบ่เจาะ บ่ค้างต้นไม้ น่าจะเป็น ต้องบอกว่าเป็นแม่แบบเลยครับเนี่ย <laughs> แม่แบบแม่พันธุ์เลยนะครับ ถือว่าน่าเล่นครับผม เพราะว่ามันบ่ใหญ่นะครับเนาะ โต 230 นี่เล่นบ่ไหวครับผม หนักเหลือเกิน ตัวนี้ก็หนักกว่าจุฬานะครับเนี่ย กินลมนะ กินลมโหด กินลมโหดคือจุฬาเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเก็บเสียงครับพี่น้อง แล้วก่อนให้เบิ่งสนูครับ โอ้ย สนูยังใหม่เอี่ยมนะครับ ว่ามันบ่ทันได้ขึ้นวาวอยู่ <laughs> นี่ครับ นี่เป็นหัวยางครับ บ่มีหยดครับ เบิ่งข้างนี้ ครับ หัวยางบ่มีหยดครับนะครับ เบิ่งถอย กำลังรีวิวอยู่เนี่ยนะครับ สนูว่ามันบ่ทันได้ขึ้นวาว อ่ะ ไปพี่น้อง เก็บเชือกครับผม <coughs> สิ้นสุดกันครับผม คืนนี้ครับผม ทั้งอินโดน้อย แล้วก็สองห้องใหญ่ครับผม สองห้อง 200 เซน แล้วก็ 150 เซนครับผม ก็มื้อนี้ก็ถึงจุดหมายปลายทางครับผม ถึงแม้ว่าสนูว่าดวงใหญ่สิบ่ถึงนะครับเนาะ ก็แต่ดวงน้อยครับผม ลั่นเบิดคืนครับ มื้อแลงนี่ก็สิดันคือครับผม เพราะมื้อแลงนี่ลมดีขึ้น แต่สิเอาอินโดน้อยขึ้น เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นลูกรักนะครับเนาะ เป็นของแปลกที่มาใหม่ <laughs> ครับผม เพิ่งเฮ็ดเสร็จได้ 3-4 คืนนี่แหละครับ ก็อาจจะเอาขึ้นเป็นหลัก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเอาเป็นสองห้องใหญ่คือเก่า หรือว่าสิเป็นจุฬาใหญ่ แล้วก็เป็นจุฬาอีกตัวหนึ่งกับรุ่นนี้ครับผม 150 คือกันที่บ่าวโรจน์เล่นอยู่ประจำนะครับผม อาจสิผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่ผ่านมาก็อาจจะเห็น แล้วก็มีจุฬาใหญ่ จุฬาใหญ่ 200 เมตร 200 เซน แล้วก็เป็นสองห้อง สองห้องน้อย 150ครับผมดวงสำคัญเนี่ยนะ แล้วก็เป็นเวียดนาม 200กับเวียดนาม230ครับเดี๋ยว เอาหัวใจไปจับฉลากกันว่าสิเอาตัวใดขึ้นคู่นะครับเนาะแต่มื้อนี้ครับผม เสร็จภารกิจครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากครับผมกด Subscribe ครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับผม นี่ครับเชือก ต้องบอกว่า จะไขมันยังกระดอกกระเดียด ครับ สั่งซื้อได้เลยนะครับนะถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องครับผมเพราะว่าบ่าวโหลดสิปักตะกร้าไว้ให้ครับผมก็ แค่ ซื้อมานี่ก็ สามารถวิ่งได้เป็น3ลำหมดแล้วครับผมสามารถแบ่งออกได้ครับเพราะมันเป็นเชือกที่ไม่มีขอตอนครับเนาะอันนี้คือยังบ่าวโหลดให้เฮ็ดเบื้องหันนะครับผมเหลือตรงม้วนบักใหญ่ครับผม หลังจากที่ปล่อยแล้วยังสิเริ่มม้วนบักใหญ่ครับนี่ครับ อันนี้บ่าวโหลดที่ใส่เป็นเชือกตาเรือใบบ่เลยครับ เส้นใหญ่ๆจังซี่ก็มีครับ เนี่ย ย้อนบ่เบิดครับ ปล่อยเบิดบ่ได้ขี้ข้านเจ็บ ยาวคักยาวแน่ครับผม ครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม สวัสดีครับ